เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า สำหรับเรื่องราวการสร้างบารมีของสามีของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น ตัวเขาก็ได้เกิดมาสร้างบารมีร่วมกับมหาปูชนียาจารย์ และหมู่คณะด้วยเหมือนกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย สามีของลูกได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อ ผู้มีไอเดียบรรเจิด อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง และเมื่อตัวเขาได้พบชาตินั้นเติบใหญ่ขึ้น ตัวเขาก็ได้ไปสมัครเข้ารับราชการเป็นนายทหาร ของพระราชาองค์ที่จะออกบวช หลังจากที่สามีลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้รับการบรรจุให้เป็นนายทหารของพระราชาองค์ที่จะออกบวชแล้ว ตัวเขาก็ได้รับมอบหมายจากส่วนกลาง ให้ทำหน้าที่ดูแลความสงบ เรียบร้อยอยู่ภายในเมืองหลวงของแคว้น และด้วยความที่สามีลูกในภพชาตินั้นเป็นคนที่มีอัธยาศัย ชอบคิดค้นและค้นคว้าในเรื่องราวต่างๆอยู่เสมอ แต่เหตุนี้เองยังทำให้ตัวเขาได้คิดหาเทคนิควิธีการและผลิต อุปกรณ์เสริมต่างๆที่ช่วยในการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตร ให้กับพวกชาวบ้านที่เป็นชาวไร่ชาวสวนอยู่เป็นประจำ ยกตัวอย่างเช่นเทคนิคในการปลูกข้าว และผลไม้ต่างๆให้ได้ผลผลิตที่สูงมากกว่าปกติ และการผลิตอุปกรณ์เสริมที่ช่วยในการเก็บเกี่ยวผลไม้ที่เกือบจะสุกงอม ที่อยู่บนต้นไม้สูงๆเป็นต้น ตามทันไหมจ๊ะ ไม่เพียงแค่นั้น ตัวเขาในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย ยังได้คิดค้นเทคนิควิธีการถนอมอาหาร ให้กับพวกชาวบ้านทั้งหลายอีกด้วย ซึ่งตัวเขาในภพชาตินั้นก็มีความสุข และสนุกในงานที่รับผิดชอบเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเมื่อกาลเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป สามีของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาก็ได้ไปพบรัก แล้วก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่งที่เมืองหลวง ไปหลังจากที่สามีของลูกในภพชาตินั้นได้แต่งงานและใช้ชีวิตคู่ อยู่ร่วมกับแม่หญิงแสนสวยที่เมืองหลวงได้ไม่นาน มหาสงครามระหว่างแคว้นของพระราชาที่จะออกบวชกับแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ ก็ได้พลันอุบัติขึ้น และในช่วงที่เกิดมหาสงคราม ระหว่างแคว้นนั้น สามีลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาก็ได้มีส่วนร่วมสำคัญ ในการช่วยคิดค้นวิธีการเก็บรักษากองเสบียง ที่ใช้สำหรับหล่อเลี้ยงกองทัพให้สามารถอยู่ได้ เป็นระยะเวลานาน อีกทั้งตัวเขาในภพชาตินั้นยังได้ช่วยคิดค้นระบบการขนส่งกองเสบียง ที่จะส่งไปหล่อเลี้ยงเหล่าทหารหาญที่กำลังประจำการ อยู่ในพื้นที่ต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วย นี่นักคิดค้นเนาะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ทางกองทัพ ต้องวางแผนและคิดค้นระบบการขนส่งกองเสบียง ให้เนียบเฉียบเป๊ะนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะทางกองทัพต้องการที่จะป้องกัน ความเสียหายของเสบียงคลังที่อยู่ในระหว่างการเดินทาง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากการถูกข้าศึก ฝ่ายตรงข้ามไม่แอบดักซุ่มโจมตีบ้าง หรืออาจจะเกิดจากพวกโจรป่าไม่แอบดักปล้นไประหว่างทางบ้างเป็นต้น นอกจากตัวสามีของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา จะมีส่วนช่วยในการคิดค้นระบบการขนส่งกองเสบียง ไปหล่อเลี้ยงกองทัพในพื้นที่ต่างๆแล้ว ตัวเขายังได้ช่วยออกแบบภาชนะสำหรับใส่เสบียงอาหาร ที่จะต้องขนส่งเข้าไปยังพื้นที่ที่มีความทุรกันดารเป็นอย่างมากอีกด้วย ซึ่งตัวเขาในภพชาตินั้นก็ได้ทุ่มเทช่วยงานกองทัพเป็นอย่างดี จนกระทั่งมหาสงครามระหว่างแคว้นได้สงบลง ตามทันไหมจ๊ะ ไปหลังจากที่มหาสงครามระหว่างแคว้นได้สงบลงแล้ว สามีของลูก กับแม่หญิงแสนสวยหรือภรรยาของเขาในภพชาตินั้น ก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวที่น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นมาคนหนึ่ง และหลังจากนั้นไม่นานสามีของลูกในภพชาตินั้นก็ได้ทราบข่าวว่าพระราชาผู้เป็นที่รักยิ่งของมหาชนทั้งหลาย ได้ตัดสินพระทัยสละราชสมบัติออกผนวด ทันทีที่ตัวเขาได้ทราบข่าวเช่นนั้นแล้วตัวเขาก็ถึงกับอึ้ง แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นมาภายในใจของเขาอย่างมากมาย ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะตัวเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า พระราชาผู้เพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง จะตัดสินพระทัยสละราชสมบัติทั้งหมดแล้วก็เสด็จออกผนวดเช่นนี้ และเมื่อคำถามต่างๆได้เกิดขึ้นมาภายในใจของสามีของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา เช่นนั้นแล้ว ตัวเขาก็ได้แก่เก็บ <laughs> ความรู้สึกสงสัยเหล่านั้น เอาไว้ภายในใจของเขามาโดยตลอด จนกระทั่งประการเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ก็ได้มีเพื่อนๆของเขาที่เพิ่งเดินทางกลับมาจาก การไปสั่งสมบุญที่วัดป่าของพระมหาเถระ หรือคุณยายอาจารย์ของเราในภพชาตินั้น มาเล่าถึงความประทับใจหลายๆอย่าง ที่ได้เดินทางไปสั่งสมบุญครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมะ หรือการปฏิบัติธรรมเป็นต้น อีกทั้งเพื่อนๆเขายังได้เชิญชวนในตัวเขา ลองหาโอกาสเดินทางไปสั่งสมบุญที่วัดป่าแห่งนั้นอีกด้วย เมื่อสามีของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้ยินได้ฟังเพื่อนๆเขาเล่าถึงความประทับใจเช่นนั้นแล้วแต่ก่อนที่ตัวเขาเองก็มีคำถามที่ค้างคาใจ เกี่ยวกับการเสด็จออกผนวชของพระราชา ผู้เป็นที่รักยิ่งของมหาชนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวเขาปรารถนาอยากที่จะ เดินทางไปยังวัดป่าแห่งนั้นขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ และเมื่อสามีของลูกในภพชาตินั้นเกิดความปรารถนาเช่นนั้นแล้ว ตัวเขาจึงได้หาโอกาสพาทุกๆคนในครอบครัว เดินทางไปสั่งสมบุญและฟังธรรมในวัดป่าของพระมหาเถระ ทั้งนี้เพื่อให้คลายจากข้อสงสัยต่างๆ ตัวสามีของลูกจะมีความอยากอย่างมากที่จะฟังธรรมะ หลังจากที่สามีของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้ไปสั่งสมบุญและฟังธรรมกับพระเถระ ที่วัดป่าแห่งนั้นแล้ว ความรู้สึกสงสัยต่างๆที่ค้างคาอยู่ภายในใจของเขา ก็ได้ล่มสลายและมลายหายไปจนหมดสิ้น อีกทั้งตัวเขายังเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต อย่างแจ่มแจ้งอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญบาปเรื่องนรกสวรรค์หรือเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นต้น และยิ่งสามีของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ร่วมกับพระเถระพร้อมกับสาธุชนทั้งหลายแล้ว ตัวเขาก็ได้เข้าถึงความสว่างภายใน ที่มาพร้อมความสุขใจแบบที่ตัวเขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเลยในชีวิต พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้สามีของลูกในภพชาตินั้นชอบที่จะเดินทางมาสั่งสมบุญร่วมกับพระเถระ และหมู่คณะอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียงแค่นั้น สามีของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมายังได้มีโอกาสออกบวชเป็นพระอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกด้วย ซึ่งในช่วงที่ตัวเขาบวชเป็นพระนั้น ตัวเขาก็ได้ตั้งใจฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ และตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และเมื่อสามีของลูกในภพชาตินั้นมันฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างถูกหลักวิชา มากเข้ามากเข้า ในสุดตัวเขาก็สามารถหยุดใจจนสามารถเข้าถึงดวงธรรมภายในกลางกายที่ชัดใสสว่างได้ เนี่ยจะในช่วงบวชนะจ๊ะ หลังจากที่สามีของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาลาสิกขามาแล้ว ตัวเขาก็ยังหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรมและก็รักษาดวงธรรมใสๆไว้ได้อย่างตลอดต่อเนื่องไปจนกระทั่งตัวเขาหมดอายุขัย ตายแล้ว สามีลูกภพชาตินั้นหมดอายุขัยและละจากโลกนี้ไปแล้วตัวเขาก็ได้เดินทางกลับไปสู่ดุสิตบุรี วงมนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ได้อย่างสง่างาม จากเรื่องราวการสร้างบารมี ของสามีลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ตัวเขาหรือนายทหารหนุ่มในภพชาตินั้น ก็ได้มาเกิดเป็นสามีของตัวลูกในภพชาติปัจจุบันนี้ ส่วนภรรยาของเขาในภพชาตินั้นก็คือตัวลูกในภพชาตินั้น ซึ่งเป็นแม่ค้าคนกลางที่เปรียบประดุจดั่งนางฟ้า ในดวงใจของผู้ชาวไร่ชาวสวนที่ได้รับความเดือดร้อน และก็ได้มาเกิดเป็นตัวลูกในภพชาติปัจจุบันนี้ ส่วนลูกสาวที่น่ารักน่าเอ็นดูของสามีลูกในภพชาตินั้น ก็ได้มาเกิดเป็นลูกสาวตัวลูกในภพชาติปัจจุบันนี้นั่นเอง มากันทั้งทีมเลย คำถามข้อที่6ลูกสาวลูกสร้างบารมีกับพระเถระมาอย่างไร เหตุใดเธอถึงเคารพเลื่อมใสพระเถระมาก จริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนอะ ทิ้งได้ทุกอย่างเพื่อภารกิจของพระเถระ และเหตุใดเธอยังได้มาสนองงานรับใช้ พระเถระคะ อ๋อเขาก็มากันทั้งองค์กรนั่น เมื่อกี้น้องแก้วยังภาวนาไว้เลยเนาะตั้งใจเนาะ แต่มันก็น่าจะมีเหตุเนาะ เรามาฟังเหตุกันเลยเนาะ คำตอบสำหรับสาเหตุที่ทำให้ลูกสาวลูกมีความเคารพเลื่อมใส และมีความตั้งใจที่จะรับใช้สนองงานของพระเถระนั้น แต่นี่ก็เป็นเพราะตัวเธอได้เคยสร้างบารมีร่วมกับพระเถระ และหมู่คณะมาหลายภพหลายชาติแล้ว คือที่จะเป็นอย่างนี้ได้ก็ต้องมีสายบุญร่วมกันนี้นะจ๊ะ อย่างนักเรียนนี่ถ้ามีสายบุญร่วมกันนี่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาสร้างบุญร่วมกันอีก อย่างนี้จ๊ะ ตัวเธอเคยสร้างบารมีร่วมกับพระเถระและหมู่คณะมาหลายภพหลายชาติแล้ว เรื่องก็มีอยู่ว่า ย้อนกลับไปในหลายหลายพุทธันดรก่อนก่อนนู้น ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งเป็นยุคสมัยที่พระพุทธศาสนาเริ่มเรียวลงไปมากแล้ว ก็คล้ายๆกับยุคนี้นี่นะจ๊ะ แต่ยุคนี้กำลังจะรุ่งดีดกลับขึ้นมาเนาะ ลูกสาวลูกก็ได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อใช่จ้ะ อยู่ในตระกูลของนายทหาร ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในแคว้นของพระราชาพระองค์หนึ่ง ในหลายหลายพุทธันดรก่อนๆนู้นนะจ๊ะ ซึ่งพระราชาพระองค์นี้ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ตั้งแต่พระองค์ยังทรงมีพระชนมายุอย่างน้อยนี่เนาะ แต่ก่อนที่ลูกๆนักเรียนทุกคนจะได้รับฟังเรื่องราวของลูกสาวของลูกกันต่อไปนั้น เรามาศึกษาเรียนรู้ถึงพระราชประวัติ ของพระราชาผู้ปกครองแคว้น ที่ตัวเธอในภพชาตินั้น ได้อาศัยอยู่สักนิดหนึ่งก่อนดีไหมจ๊ะ สำหรับพระราชประวัติของพระราชาพระองค์นี้ พระองค์ทรงเป็นบุคคลที่มีลักษณะพิเศษ และโดดเด่นกว่าใครตั้งแต่สมัยพระองค์ยังทรงพระเยาว์ ที่กล่าวเช่นนี้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ โดยปกติของเด็กทั่วๆไปนั้น ก็มักจะชอบวิ่งเล่นและเที่ยวเล่น ด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินเรื่อยเปื่อยไปในแต่ละวัน แต่สำหรับพระองค์นั้น พระองค์แม้ยังทรง ยังเยาว์วัย ทรงมีพระอัธยาศัยที่ ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาและชอบที่จะศึกษา ตำรับตำราต่างๆอยู่เสมอๆไม่ว่าจะเป็นตำรับตำราว่าด้วยการเมือง การปกครองของแคว้นต่างๆหรือตำรับตำราเกี่ยวกับประวัติบุคคลสำคัญในแต่ละแคว้นเป็นต้น ไม่เพียงแค่นั้นพระองค์ยังทรงชอบที่จะหาโอกาสแอบ เสด็จออกไปนอกพระราชวัง พร้อมกับทศ นายทหารคนสนิท เพื่อต้องการที่จะไปพูดคุยสนทนากับบรรดาพ่อค้า และขบวนคาราวานที่เดินทางมาจากแคว้นต่างๆทั้งที่อยู่ใกล้เคียงและอยู่ห่างไกลออกไปอยู่เป็นประจำอีกด้วย ที่พระองค์ทรงชอบหาโอกาสไปพูดคุยสนทนากับบรรดาพ่อค้าเหล่านั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะพระองค์ทรงปรารถนาอยากที่จะศึกษาเรียนรู้ถึงระบบ การเมืองการปกครองรวมถึงเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรมของแคว้นต่างๆว่ามี ลักษณะเป็นเช่นอะไรนั่นเอง แต่ด้วยความที่พระองค์ทรงชอบหาโอกาสไปพูดคุยสนทนา กับบรรดาพ่อค้าเหล่านั้นอยู่เป็นประจำนี่เอง จึงทำให้พระองค์ทรงมีความรู้เกี่ยวกับแคว้นต่างๆอย่างมากมาย จนถึงก็สามารถวาดแผนที่ของแต่ละแคว้นได้เลยทีเดียว คำแมนซีจ้ะ
Ehipassiko, come and see, you know. The teaching of peace, the teaching of love, the teachings of the Buddha is for all who want to be free forevermore.
Ehipassiko, come and see, you know. The teaching of peace, the teaching of love, the teachings of the Buddha is for all who want to be free forevermore.
But don't just believe, investigate. Do not simply accept what you hear or see, not even if it's uttered by me.
So don't just agree. You've got to verify.
When you know that it's good and it's praised by the wise, then live up to it the rest of your life.
The teaching of peace, the teaching of love, the teaching of the Buddha is for all who want to be free forevermore. Ehipassiko, come and see, you know. The teaching of peace, the teaching of love, the teachings of the Buddha is for all who want to be free forevermore.
The teachings of the Buddha is for all who want to be free forevermore.
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงชอบที่จะศึกษาตำรับตำราของแต่ละศาสนา หรือแต่ละที่ความเชื่อในยุคสมัยนั้น จะมีความหลากหลายและแตกต่างกันเป็นอย่างมากอีกด้วย โดยเฉพาะตำรับตำราทางพระพุทธศาสนานั้น พระองค์จะสนพระทัยและใคร่จะศึกษา เรียนรู้มากเป็นพิเศษ ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ พระองค์ได้ทรงลองศึกษาและพิจารณา ไตร่ตรองโดยด้วยสติปัญญาแล้ว พระองค์ก็ทรงเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานั้น ล้วนแล้วแต่มีเหตุมีผล และสามารถที่จะนำไปปฏิบัติตามได้จริง เป็นความรู้สากลที่ทุกคนปฏิบัติตามได้
เป็นศาสนาแห่งปัญญาและเหตุผล เป็นความรู้ส กลที่ทุกคนต้องศึกษา ไม่เลื่อนลอยเหมือนก้อนเมฆในท้องนภาที่ใฝ่หาผู้ที่ไม่มีอยู่จริง
ทำแทนกันไม่ได้ เหมือนลมหายใจ
ให้รักษาไว้และสืบทอดต่อไปภายภาคหน้า
บรรพชนจะได้ดีใจที่ลูกหลานมีปัญญา
รู้คุณค่าในสิ่งที่ท่านมอบให้มา ด้วยความรักและหวังดี
พุทธศาสนา พุทธศาสนา เป็นศาสนา แห่งปัญญาและเหตุผล ให้รักษาเอาไว้และสืบทอดต่อไป ว่าฟ้าดินมันลา
นี่ก็ถึงเทศกาลที่เราจะไปเชิญชวนผู้มีบุญแมนๆผู้มีบุญ มาบวชเข้าพรรษากันอีกแล้วเนาะ โอ้ที่หลายโปรเจกต์ที่มาพร้อมๆกันนี่ เป็นไงบ้างจ๊ะ ปลื้มเนาะ <laughs> นี่เนาะ <laughs> ต้องปลื้มดิจ๊ะเพราะเป็นเรื่องสร้างบุญสร้างบารมีทั้งสิ้นเลย เราคงนึกไปถึงนะจ๊ะว่า คนอย่างเราเนี่ยสามารถไปเชิญชวนผู้มีบุญมาบวชได้ตั้งเยอะแยะ นักขนาดเลย เดี๋ยวเราจะสนุกกันใหญ่เนาะ และถึงแม้ว่าเรื่องราวบางอย่าง เช่นเรื่องอภิญญาอิทธิปาฏิหาริย์ หรือการเหาะเหินเดินอากาศเป็นต้น ที่มีบันทึกเอาไว้ในตำรับตำราทางพุทธศาสนา จะแลดูเหมือนกับเป็นเรื่องที่เหนือจินตนาการก็ตาม แต่ว่าเมื่อพระองค์ได้ทรงทดลองปฏิบัติธรรมตามหลักวิชา ที่มีอยู่ในตำรับตำราทางพระพุทธศาสนาในยุคสมัยนั้นแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงเข้าถึงประสบการณ์ที่ดีในระดับหนึ่ง คือตอนนี้เราอาจจะนึกยังไม่ออกนะจ๊ะ แต่ก็มีหลักวิชาที่สอนไว้ วันใดถ้าเราทำให้กายเนี่ยเบาเท่ากับใจได้ คือใจเราเบาแค่ไหนนี่นะจ๊ะถ้าทำกายให้เบา เท่าใจนะ มันก็วูด ไปได้ ตอนนี้เกือบเท่ายังจ๊ะ <laughs> <laughs> อ๋อมันยังสิหนักอยู่นะ นะ ก็เดินเอาก็แล้วกัน พระองค์ทรงได้เข้าถึงประสบการณ์ภายในที่ดีเช่นนั้นแล้ว เราก็ทรงเกิดความเชื่อมั่นว่า เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่เกินกว่าวิสัยของมนุษย์ผู้ที่ฝึกจิตดีแล้วจะทำได้ คือมันจะเป็นได้แต่เมื่อจิตที่ฝึกดีแล้วบริสุทธิ์แล้วนี่นะจะ มีอานุภาพมาก ธาตุแห่งความบริสุทธิ์เต็มเปี่ยมเลยนั่นแหละจ้ะ จึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เนาะ และยิ่งพระองค์ทรงได้ศึกษาเรียนรู้ถึงพุทธประวัติแล้ว พระองค์ก็ยิ่งเกิดความรู้สึกซาบซึ้ง และเลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าพุทธองค์ทรงเป็นเอกบุรุษผู้เลิศที่สุดในดวงใจของพระองค์เลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวเมื่อหลายพุทธันดรก่อนๆนู้นนะจ๊ะนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ และด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เอง จึงทำให้พระองค์ทรงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่า เมื่อพระองค์ทรงเจริญวัยขึ้นแล้ว พระองค์จะพยายามรวบรวมหลักธรรมคำสั่งสอนดั้งเดิม ที่กระจัดกระจายและขาดหายไป โดยเฉพาะเรื่องการเจริญสมาธิภาวนา ให้กลับมารวมกันใหม่อีกครั้งให้ได้ นี่เนาะ คำสั่งสอนดั้งเดิมนะ มันต้องคำสั่งสอนดั้งเดิม ถึงจะปฏิบัติได้ถูกต้อง เมื่อการเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป พระองค์ก็ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาของพระองค์ และหลังจากที่พระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงปกครองบ้านเมืองและพระสงฆ์นิกรภายในแคว้น ให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขเรื่อยมา และในช่วงเวลานี้เองเนี่ยลูกสาวของลูก ก็ได้มาเกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อ อยู่ในตระกูลของนายทหารที่อาศัยอยู่ในแคว้นของพระองค์ กลับดีกว่า อ๋อเหรอ เราก็ต้องกลับตอนที่อยากฟังนี่ไง อ๋อเดี๋ยวมันค้างคาใจ อ๋อเดี๋ยวนอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมจ๊ะโอเคโอเคให้หลับเป็นสุขเนาะ โดยในช่วงที่ตัวเธอ หรือกุลบุตรสุดหล่อในภพชาตินั้น ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นั้น คุณพ่อของเธอก็มักจะชอบพาตัวเธอ เข้าไปเที่ยวเล่นอยู่ในค่ายทหารอยู่เป็นประจำ ซึ่งตัวเธอก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นลูกๆของนายทหาร มาเป็นเพื่อนเล่นของเธอ อยู่เป็นจำนวนเยอะแยะมากมายก่ายกอง นี่นะคือ เยอะแยะมากมายเยอะแยะอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องมากมายและก่ายกองนะ นอกจากนี้ตัวเธอยังมีพี่ๆที่เป็นนายทหารเนี่ย มาหยอกล้อหรือมาเล่นกับตัวเธอและเพื่อนๆของเธออีกด้วย และด้วยความที่ตัวเธอในภพชาตินั้น เป็นเด็กน้อยที่มีความเฉลียวฉลาด และมีอุปนิสัยที่พิเศษ แตกต่างจากเด็กทั่วๆไปในวัยเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นความช่างสังเกต และความมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีเยี่ยม เหนือกว่าเด็กคนอื่นๆเป็นต้น ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ไม่ว่าพวกพี่ๆในทหาร ในค่ายจะสรรหาวิธีการใด มาหยอกล้อหรือมาแกล้งตัวเธอและเพื่อนๆของเธอก็ตาม แต่ตัวเธอในภพชาตินั้นก็จะรู้ทัน พี่ๆในทหารเหล่านั้นอยู่เสมอๆเมื่อเป็นเช่นนี้ตัวเธอหรือกุลบุตรสุดหล่อในภพชาตินั้น จึงได้กลายเป็นเหมือนกับหัวหน้าแก๊งของกลุ่มเด็กๆที่เป็นลูกนายทหารเหล่านั้นไปโดยปริยาย ไม่เพียงแค่นั้น ตัวเธอในภพชาตินั้น ยังเป็นเด็กที่มีความสนอกสนใจทั้งหลักธรรมคำสอน ในพระพุทธศาสนา และคำสอนในลัทธิความเชื่อต่างๆทั้งความเชื่อแบบเทวนิยมและความเชื่อแบบที่ไม่นับถืออะไรเลย หรือพูดง่ายๆว่าไม่มีศาสนานั่นเอง ซึ่งมีแพร่หลายอยู่ในยุคนั้นอีกด้วย นักเรียนพอมองเห็นภาพในยุคนั้นไหมจ๊ะ พอจะเห็นเป็นเรานี่นะจ๊ะ ที่ตัวเธอในภพชาตินั้นมีความรู้สึก สนอกสนใจใคร่รู้ ทั้งคำสอนในพระพุทธศาสนาและในลัทธิความเชื่อต่างๆนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะตัวเธอในภพชาตินั้นมักจะมีข้อสงสัยต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราเกิดมาทำไม อะไรเป็นเป้าหมายของชีวิต หรือเรื่องของวัฏจักรการเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น เสียดายยุคนั้นไม่มีดีมซีนะ ซึ่งตัวเธอในภพชาติ ก็มักจะครุ่นคิดถึงคำตอบของเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ ตั้งแต่ตัวเธอยังเยาว์วัยอยู่เลยทีเดียว ในการเฝ้าแต่จะไต่ถามเพื่อหาคำตอบ ในเรื่องต่างๆเหล่านั้นอยู่ เรื่อยๆมา ถ้าเป็นภาษาอีสานก็เรียกว่า มักถามหลายๆเด้อ เด้อน้องเด้อ ถามจนหนหวยเลย <laughs> แต่เหนือสิ่งอื่นใดเหนือสิ่งอื่นใดตัวเธอหรือกุลบุตรสุดหล่อในภพชาตินั้น ก็จะมีบุคคลท่านหนึ่งที่ตัวเธอรักและเคารพตั้งแต่ยังเยาว์วัย ซึ่งบุคคลท่านนั้นก็คือพระราชาผู้ปกครองแคว้นแห่งนั้นนั่นเอง เพราะสำหรับตัวเธอแล้วพระราชาผู้ปกครองแคว้นแห่งนั้น เปรียบประดุจดวงตะวันของใจ ส่วนว่าสาเหตุใดที่ทำให้ตัวเธอในภพชาตินั้น มีความเคารพรักในพระราชาผู้ปกครองแคว้นที่ตัวเธออาศัยอยู่นั้น เราก็คงจะต้องมาติดตามรับฟังกันในต่อในวันถัดไป